แต่ปัจจุบันพอบวชปุ๊บมันคิดว่ามันเป็นตัวบุญ มันลืมตัวลืมตนมันคิดว่ามันเป็นตัวบุญมันเลยทำตัวยิ่งใหญ่กว่าญาติโยม พอเริ่มเป็นเจ้าอาวาสนี่เริ่มด่าชาวบ้านแล้ว ยิ่งพอเป็นเจ้าคณะยิ่งไปกันใหญ่มันคิดว่าวัดนะเป็นวัดของมัน
สวัสดีครับ เพื่อนๆสายบุญแล้วก็สายมูคลิปนี้ นิยสารแม่นาคออนไลน์ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกคลิปหนึ่ง ขออนุญาตนะ ตามกระแสหน่อยเกาะกระแสหน่อย กระแสที่ว่านี่ก็คือพระครับพระ ตำรวจนะฮะตอนนี้ไล่เช็คบิลพระหลายรูป เป็นพระที่ถือว่า ไม่ธรรมดาเป็นพระผู้ใหญ่ ที่ คนจำนวนไม่น้อยเป็นหมื่นเป็นแสนให้ความเคารพมีความศรัทธา แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าผ่าในวงการเลย ใครจะคิดนะครับว่าพระคุณเจ้าเนี่ย จะทำตัวแบบที่เรียกว่า สายบุญเนี่ยรับไม่ได้ คุยสบายๆสไตล์อาจารย์คม เดี๋ยวไปถามความเห็นของท่านอาจารย์คมนะครับเกี่ยวกับกรณีที่ว่า ในเวลาเนี้ย พระระดับผู้ใหญ่ เหมือนใบไม้ร่วงเลย มีคนจำนวนไม่น้อยเขามองว่า ถ้าหากว่าเป็นพระที่มีผู้ใหญ่เป็นพระผู้ใหญ่ยศสูงจริงๆนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะ สูงขนาดไหน ท่านอาจารย์คมคิดว่า ตำรวจจะกล้าไหม เป็นคำถามที่ค่อนข้างท้าทายนะว่าอาจารย์คมท่านจะตอบยังไง ในที่นี้นะผมไม่ได้หมายถึงพระรูปหนึ่งรูปใด ต้องเข้าใจกันนะครับแต่ผมหมายความว่า ถ้าหากเป็นพระระดับบิ๊กๆจริงๆเนี่ย ตำรวจกล้าหรือเปล่า อย่าคิดมากนะครับ เป็นคลิปที่เกาะกระแสเท่านั้นเอง ไปพบกับท่านอาจารย์คมไตรเวช เจ้าสำนักอาสมบารมีพ่อแก่ อู่ทองสุพรรณบุรีครับ ให้ท่านแสดงความเห็นในเรื่องนี้ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับ เรียนถามท่านอาจารย์คมนิดนึงครับกรณีที่มีนายตำรวจใหญ่ท่านบอกว่าจะจัดการพระนอกรีตนะฮะ บางคนเนี่ยบางรูปเนี่ยเป็นถึงระดับสมเด็จเลยอาจารย์คิดว่าท่านกล้าหรือครับอาจารย์
กล้าไม่กล้าก็ที่ผ่านๆมาเป็นยังไงอ่ะ
นั่นพระระดับรองๆนะครับท่านไม่สูงนะ
ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะ
ฮะ
ระดับเจ้าคุณตั้งกี่รูป
ครับ
นะ
ครับ
ระดับเจ้าคุณ เรียกว่าชั้นราชชั้นเทพเนี่ยตั้งกี่รูป
ครับ
นะเจ้าคุณก็มีชั้นสามัญชั้นราชชั้นเทพ ชั้นพรหมแล้วชั้นธรรม แล้วก็ทีนี้ก็จะขึ้นไปสมเด็จ
โอ้
นะ
ฮะ
สมเด็จจะมีอีก10เจ้าคุณเนี่ยมี 50 ทั้งหมดอ่ะระดับเจ้าคุณเนี่ยนะ
เจ้าคุณเยอะ เจ้าคุณนี่ไม่สูงเท่าไหร่เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าไม่ค่อยสูงมากนัก
อ๋อก็สูงที่
แต่ว่า
ถือว่าสูงแล้วนะ
สมเด็จนี่สูงที่สุด
สมเด็จนี่สูงระดับสูงแล้วเป็นพระราชาคณะ เขาเรียกว่าราชาคณะ
ราชาเลย
พระราชาคณะนะ
ถ้าเป็นสามัญชนถ้าเป็นในโลกคนธรรมดาก็คือพระมหากษัตริย์
ไม่ถึงกษัตริย์นะถ้ากษัตริย์ก็คือต้องสังฆราชา
ได้ไหมฮะ ไม่ถึงนะฮะ อ๋อสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราช อันนั้นก็คือราชาฝ่ายสงฆ์
อ๋อครับครับ
นะ
อ่า
ที่รองลงมาเนี่ยก็อาจจะระดับรัฐมนตรี
โอ้ครับ
ระดับรัฐมนตรีนะ
ก็ถือว่าสูง
ก็ถือว่าสูงละนะ ก็มันถึงยุคของมันนะเพราะว่าวงการสงฆ์ไทยเนี่ยมันเละเทะมายาวนานแล้ว นะมันไม่เพิ่งจะเป็น ไม่ต่ำกว่า 30-40 ปีมาแล้ว ที่เริ่มกันมาเรื่อยๆนะ แล้วมันหนักข้อขึ้นหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจน เรียกว่าไร้ความละอายกันแล้วทุกวัน นะเป็นพระสงฆ์เป็นแค่สมมุติสงฆ์มีคราบอยู่ในคราบพระเหลือง นะเป็นเหลือบ นะเป็นเหลือบหรือว่า เป็นกาฝากศาสนา สมควรแล้วถึงเวลาแล้วที่จะต้องชำระล้างทำความสะอาดกันสักที นะ และโดยเฉพาะ เบื้องบนอย่างเช่นสมเด็จพระสังฆราชนะพระองค์ก็ทรงไฟเขียว
ไฟเขียวให้
ให้ทำงานได้เต็มที่ ผมว่าแม้แต่องค์พระผู้นำสูงสุดของเรา พระองค์ก็อยากให้บ้านเมืองเราสะอาดขึ้น นะ
ก็แสดงว่าท่านที่ยกเลิกที่จะแต่งตั้งอะไรใช่ไหมครับยกเลิกหมดเลย
ใช่ ยกเลิกเพราะอะไร เพราะท่านก็คงเพิ่งมารู้ความจริงว่าอ๋อมันซื้อกันมานะ
ท่านก็เพิ่งทราบนะฮะก็เพิ่งทราบ
ใช่ไอ้ที่มาเนี่ยคือซื้อกันมา
ครับ
มันเลยกลายว่าเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเป็นพรรคเป็นพวกเป็นเส้นเป็นสายแล้วใช้เงินกันมหาศาลในการซื้อตำแหน่ง นะไอ้เรื่องซื้อตำแหน่งเนี่ยผมเองผมก็รู้มานานแล้วแหละ
ครับ
ตั้งแต่สมัยเราบวชอยู่เราก็รู้แล้วว่ามันมีมาแต่มันไม่ขนาดนี้
ครับ
มันไม่ถึงกับขนาดนี้ ปัจจุบันเนี่ยพระสงฆ์ไทยนี่ถือว่าเป็นกลุ่มมาเฟียเสือเหลืองเลยนะ
โอ้โห ตายเลยอาจารย์
เป็นมาเฟียในผ้าเหลืองเลยเชียวนะ แล้วโดยเฉพาะเรามาออกกฎหมายสงฆ์ที่ว่าให้อำนาจเจ้าอาวาสเกินขอบเขตไป
อืม
ถ้าสมัยก่อนเนี่ย นะชาวบ้านกับวัดเนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะ
ฮะ ครับ
วัดทุกวัดเนี่ยถือว่าเป็นหลักชัยของชุมชนแต่ละที่ละที่ละที่
ครับ
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชุมชน
ครับ
พระสงฆ์ในยุคโน้นตั้งแต่สมัยผมอุปสมบทเป็นสมณเณรบวชเป็นบรรพชาเป็นสมณเณร แล้วก็มาบวชเป็นพระเนี่ยนะจิตสำนึกของพระสงฆ์ยุคนั้นกับยุคนี้ต่างกันมาก จิตพระสงฆ์ในยุคโน้นเนี่ยจะมีสำนึกและสำเนียกอยู่เสมอว่าเราอยู่ได้ทุกวันดำรงอยู่ได้ทุกวันนี้มีข้าวปลาอาหารกินมีที่อยู่อาศัยมีผ้านุ่งห่มเนี่ยเพราะญาติโยมเขา บริจาคมาเขาให้มา จะเรียกว่าเขาให้ทานมาก็ได้ นะ แต่เราเรียกกันว่าสังฆทาน
สังฆทานเรียกตะโก้เลย
เป็นการยกย่องแต่จริงๆคือการให้ทานการแบ่งปัน
ยกย่องนะ
ชาวบ้านเขาให้มาฉะนั้น พระสงฆ์และสามเณรและนางชีทุกรูป เป็นหนี้บุญคุณชาวบ้าน ยุคนั้นนะครูบาอาจารย์จะสอนแบบนี้นะพวกเราเนี่ยเป็นหนี้ชาวบ้านนะ เราไปขอข้าวเขากินทุกวัน
ครับ
เราไม่เคยไปช่วยเขาทำไร่ทำนาค้าขายใดๆทั้งสิ้น ถึงเวลาเราก็ไปขอเอาขอเอาขอเอาเนี่ย ฉะนั้นต้องให้ทำวัดสวดมนต์ร่ำเรียนกัน นะเจ้าอาวาสแทบทุกวัดในยุคโน้นจะสอนพระลูกวัดและบรรดาสามเณรทั้งหลายว่าที่เราทำวัดสวดมนต์กันทุกวันเนี้ยเราใช้ค่าข้าวญาติโยม
ครับ ห้า
เราไปเอาเขามากินทุกวันเราไม่ได้ให้อะไรเขาเลย อย่างน้อยๆบุญจากการทำวัดสวดมนต์ของพวกเราเนี่ยแหละคืนให้ญาติโยมเขาอันนี้คือจิตสำนึกของภิกษุสงฆ์สมัยโน้น แต่ปัจจุบันพอบวชปุ๊บมันคิดว่ามันเป็นตัวบุญ มันลืมตัวลืมตนมันคิดว่ามันเป็นตัวบุญมันเลยทำตัวยิ่งใหญ่กว่าญาติโยม พอเริ่มเป็นเจ้าวาดนี่เริ่มด่าชาวบ้านแล้ว ยิ่งพอเป็นเจ้าคณะยิ่งไปกันใหญ่มันคิดว่าวัดนะเป็นวัดของมัน จิตสำนึกของเจ้าอาวาสที่แท้จริงนะ ตัวเองมีแค่หน้าที่ดูแลชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่วัดของตัวเองนะ มึงไม่ได้มาสร้างเองนะ
ครับ
ชาวบ้านเขาสร้างมาตั้งนานแล้ว แล้วเขาก็ร่วมกันดูแลบูรณะสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเจ้าอาวาสนะ มรณะไปเท่าไหร่แล้วแต่วัดยังอยู่ชาวบ้านยังอยู่
ครับ
แล้วตัวท่านเองทุกวันที่เป็นเจ้าวาดอยู่เนี่ยท่านจะอยู่เท่าไหร่ นะ เต็มที่เลยอยู่แค่สิ้นลมหายใจ ท่านก็หมดหน้าที่
ครับ
หรือไม่เช่นนั้นอาจถูกปลดไป หรือลาออก นะมันไม่แน่นอนหรอกแต่วัดยังอยู่ชาวบ้านเขายังอยู่เขายังสร้างสืบสานบูรณะสืบสานต่อไป ฉะนั้นท่านไม่ใช่ เป็นเจ้าของวัด แต่เจ้าวาดทุกวันนี้ทำตัวเป็นเจ้าของวัด ทีนี้มันเลยทำให้ สังคมชาวพุทธไทยเราเนี่ยห่างวัดไปเรื่อยๆไง ไม่อยากไปยุ่งอ่ะ นี่ผมเองผมยังไม่อยากเข้าไปเลยอย่าไปว่าแต่คนอื่นเลย เพราะเจ้าวาดและบรรดาพระทั้งหลายทำตัวเป็นเจ้าของวัด สมัยก่อนนะอย่าลืมนะชาวบ้านเนี่ย จิตใต้สำนึกชาวบ้านโดยเฉพาะชนบทบ้านนอกนะ จิตใต้สำนึกเนี่ยคือเขามีส่วนร่วมเป็นเจ้าของวัดวัดนี้นะ จึงมีคำว่าวัดเรา ไปวัดเรากัน วัดเราวัดบ้านเราวัดเราวัดบ้านเราเนี่ยจะใช้ตลอดเลยคำนี้ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคำนี้ มันเป็นวัดของเจ้าวาด ตรงนั้นก็ไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ไอ้โน้นก็ห้ามไอ้นี่ก็ห้าม นะ อันเนี้ยให้เปลี่ยนพฤติกรรมกันใหม่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายถ้าไม่เช่นนั้นนะจะไม่มีใครเข้านะ
ครับ
ท่านจะอยู่กันแบบเงียบเหงา
แล้วกรณีที่เป็นถึงระดับพระผู้ใหญ่นะเรียกว่าชั้นเทพใช่ไหมอาจารย์ฮะ พูดง่ายๆดีกว่ามีเพศสัมพันธ์กับ นางดอกไม้เนี่ย
อืม
อาจารย์คิดดูบางสถานที่เนี่ยเป็น วิทยาลัยสงฆ์ ในรถอย่างเงี้ย
อืม
มันก็น่าเกลียดไปลงลิ้นให้กับอีนางเนี่ย
อืม
เป็นถือว่าเป็นอะไรที่แบบคนไทยรับไม่ได้จริงๆ
ก็บอกแล้วจิตสำนึกของความเป็นนักบวชมันไม่มี
ฮะ
สังคมไทยเนี่ยผมพูดมาเสมอเรื่องจิตสำนึกจิตสำนึกจิตสำนึก ไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์ด้วยนะ ตั้งแต่ชาวบ้านเราเลยทุกวันนี้ จิตสำนึกมันหายไปจิตสำนึกหมายถึงจิตสำนึกที่ดีที่ถูกที่ควรนะ แม้แต่ข้าราชการทุกองค์กรก็ไร้จิตสำนึกของตนเอง มันถึงได้วุ่นวายทั้งประเทศ และโดยเฉพาะองค์กรศาสนาถือเป็นองค์กรหลักของชาติบ้านเมือง ยิ่งไปกันใหญ่ ในเมื่อนักบวชไม่มีจิตสำนึกความเป็นนักบวชแล้วมันก็จบเลย เท่ากับฆราวาสคนหนึ่ง ไอ้เครื่องแบบนี่มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรหรอกนะ ไอ้ผ้ากาสาวพัสเนี่ยมันจะเหมาะสมสำหรับผู้ที่มีสภาวะจิตที่ มีจิตสำนึกความเป็นนักบวชเท่านั้น แต่ในเมื่อจิตสำนึกคุณไม่ใช่นักบวชเนี่ยผ้ากาสาวพัสของพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ
แล้วกรณีที่ ท่านพุทธทาสพูดมาขออนุญาตนะครับไม่ทราบว่าแรงไปหรือเปล่าท่านบอกว่า ระหว่างพัดยศนะฮะกับไม้กวาดเนี่ย ไม้กวาดมีค่ากว่าพัดยศถือว่าท่านหมิ่นไหม
ไม่ใช่กับเป็นการหมิ่น นะ ฟังท่านอธิบายแล้วหรือยัง
ยังครับแต่
ในเมื่อยังไม่ได้ฟังอธิบายอย่าเพิ่งไปตัดสิน
ครับ
ท่านจะอธิบายละเอียดยิ่งกว่านั้นแล้วมันเป็นจริงตามนั้น นะ
ครับ
พัดยศเนี่ยได้รับพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวมันเป็นของสูงอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันเอามาใช้ทำประโยชน์ไม่ได้ที่ท่านพูดเนี่ย ไม้กวาดมันมีค่ากว่าเพราะมันทำความสะอาดได้แต่ถ้าคุณเอาพัดยศมาปัดมากวาดพื้นเนี่ยถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยหมิ่นเบื้องสูง
เป็นเรื่องเลย
โดนจับเองติดคุกอีกเห็นไหม
ฉะนั้นตรงนี้ต้องเข้าใจให้ถ่องแท้
และโดยเฉพาะพัดยศเนี่ย หรือว่าสมณศักดิ์เนี่ยมันทำลายสงฆ์มาเยอะแล้วนะ ยศช้างขุนนางพระ โบราณเขากล่าวไว้แล้ว เมื่อลาภยศมันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเหลิงมันจะหลงลืมตัว นี่แหละมันคือการทำลาย แต่ถ้าหากว่าเป็นพระสายปฏิบัติจริงๆเนี่ยท่านไม่ได้สนใจอะไรครูบาอาจารย์ตั้งในยุคก่อนก็หลายรูป อย่างเช่นพระเดชพระคุณหลวงพ่อปานบางนมโคนี่ก็เช่นกันพระครูวิหารกิจจานุการเนี่ยท่านไม่ไปรับพัดยศนะ
ไม่รับเหรอฮะ
ต้องเอามาถวายถึงวัดนะเพราะท่านไม่ต้องการท่านต้องการเป็นพระบริสุทธิ์รูปหนึ่งในพุทธศาสนาเท่านั้น ท่านไม่ได้สนใจเรื่องยศตำแหน่ง เมื่อพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานมาแล้วเนี่ยบรรดาข้าราชการจะต้องนำพัดเนี่ยมาถวายถึงวัด
อืม
แล้วท่านก็ไม่ได้ไปติดยึดกับพัดยศเหล่านั้น
ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติที่ได้รับพระราชทานมาเท่านั้นเองไม่ได้คิดอะไรเลยท่านก็ยังทำตัวเป็นพระธรรมดาเป็นหลวงตา
ติดดิน
ชาวบ้านธรรมดาทั่วไป
โอ้ฮะ
นะ
มันจะเหมือนกับหลวงปู่ดีไหมฮะแล้วอะไรนะหลวงพ่อโบ้ยไหมที่ไม่รับตำแหน่งเจ้าอาวาส
ใช่
เหมือนกัน
เพราะเมื่อรับตำแหน่งเจ้าอาวาสขึ้นมาปุ๊บเนี่ยภาระต้องรับผิดชอบมันเยอะ
อืม
การปฏิบัติโดยส่วนตัวเนี่ยมันจะมีเวลาน้อย และโดยเฉพาะท่านเป็นพระปฏิบัติและชอบสร้างพระสร้างอะไรถวายแจกชาวบ้านอย่างนี้นะ ถ้าท่านเป็นเจ้าอาวาสนะเวลาท่านก็จะน้อยลงละ ฉะนั้นท่านจึงไม่รับตำแหน่งนะหลายหลายรูปก็ไม่รับ
หลวงพ่อครื้นวัดสังโฆก็ไม่รับ อ๋อแล้วก็ที่จังหวัดอะไรนะที่เราเคยสัมภาษณ์เป็นท่านก็ไม่รับเหมือนกัน
มีเยอะฮะมีเยอะ
เยอะนะอาจารย์
เกจิยุคก่อนนะเกจิยุคก่อนนะมีเยอะที่ไม่ยอมรับตำแหน่งบางทีท่านให้พระลูกศิษย์นั่นแหละเป็น
ฮะฮะเยอะก่อนเยอะก่อนมากๆอืมครับอาจารย์
โดยตำแหน่งนะ ท่านไม่มีท่านไม่ได้เป็นแต่ถ้าโดยความเคารพเลื่อมใส
ครับ
ท่านก็คือเจ้าอาวาสนั่นแหละ
รู้กันอยู่นะฮะ
ก็รู้กันอยู่
รู้กันอยู่ก็ แต่เราก็ค่อนข้างจะสะเทือนใจกับคนที่ห่มผ้าเหลืองนะอาจารย์นะไปทำตัว
ก็คือในยุคนี้นะมันก็ถึงตามยุคตามสมัยมันนะเราอย่าไปสนใจอะไรมากเกินไป
ฮะ ครับ
ให้คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาก็แล้วกันไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ ฮะ
นะเป็นเรื่องโดยเป็นไปโดยธรรมชาตินะ และโดยเฉพาะเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ลักษณะนี้เกิดขึ้นหลายรอบหลายครั้งแล้ว นะตั้งแต่ครั้งหลังพุทธปรินิพพานได้ไม่นานเลย200 ปียุคพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับ ครับ
นะเจ้าอโศกมหาราชก็มีกำจัดพระสงฆ์นอกรีตเนี่ยนับหมื่นๆนะไม่ใช่น้อยนะ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นๆนะ
โอ้โห
ให้ออกจากแผ่นดินนะ
ฮะ
จับสึกบ้างอะไรบ้างไล่ไปบ้างอะไรไปบ้างหนีไปอะไรก็แล้วแต่ จากนั้นมาก็ยกแผ่นดินราชวงศ์ถังของจีนนี่
ครับ
ก็มีกวาดล้างพระสงฆ์นอกรีตแบบนี้อีกเป็นหมื่นเหมือนกันอันนั้นถึงกับ จับเรียกว่า ประหารกันเลย ไม่เอาไว้เลย
โอ้โหเล่นหนักเลยนะอาจารย์นะ
หนักเลยนะ แล้วก็มายุคพระเจ้าอโนรธาของพม่านี่กะ อโนรธามังช่อเนี่ย
ครับ
นะพระเจ้าแผ่นดินพุกามยุคนั้นนะ พระองค์ก็ให้พระสงฆ์ทั่วแผ่นดินพุกาม สึกทั้งหมด ให้สึกหมดเลย
ไม่มีเลยพระ
เพราะว่าหย่อนยานเต็มที่แล้วกฎกติกาที่ยึดถือกันมาเนี่ยมันหย่อนยานมากแล้ว
ครับ ครับ
ทำตัวนอกรีตกันทั่วไปหมด ให้สึกทั้งหมด เมื่อสึกแล้ว บวชใหม่ ถ้าองค์ไหนยังอยากบวชอยู่นะถ้าองค์ไหนไม่อยากบวชแล้วก็ไปเป็นฆราวาสไป
ครับ
องค์ไหนยังอยากบวชก็ให้บวชใหม่แล้วให้ถือวินัยใหม่ตามนี้ นะ พม่าเขาถึงได้เคร่งครัดมาถึงทุกวันนี้นะพระเจ้านรธานะ
ครับ
แล้วของเราเนี่ยมันหย่อนยานมายาวนานมันถึงเวลาแล้วเช่นกัน ผมก็พูดแล้วไงแผ่นดินรัชกาลที่10ไม่เหมือนแผ่นดินอื่น
ครับ
อะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอะไรที่มันเทาหรือมันดำ ทุกองค์กรจะถูกกวาดล้าง จะทำความสะอาดแผ่นดิน นะ
ฮะ
ตอนนี้องค์กรศาสนาหรือองค์กรสงฆ์และองค์กรการเมืองมันเป็นองค์กรหลักใหญ่สูงสุดของบ้านเมืองไง
ครับ
สององค์กรเนี้ย ใช่ไหม คือองค์กรของ รัฐบาลหรือรัฐสภา สองก็องค์กรศาสนาคือสงฆ์ อันนี้คือสูงสุด ต้องชำระก่อน นักการเมืองก็จะติดคุกระนาวคอยดูไป
ครับ
เป็นร้อยๆพระสงฆ์ก็จะถูกกวาดไม่ใช่น้อย บรรดาพระสงฆ์นอกรีตนะ
ครับ
พวกนอกรีตทั้งหลาย แล้วหลังจากนั้นองค์กรต่างๆจะถูกทำความสะอาดเรื่อยๆไปคอยดู ไม่ใช่เท่านี้
เห็นแน่นอนนะฮะ
แน่นอนบรรดาผู้มีอิทธิพลทั้งหลายอะไรทั้งหลายจะโดนทั้งหมด ให้ยุติซะในตอนนี้ถ้าหากว่าใครที่ทำอะไรไม่ชอบมาพากลให้รีบยุติให้เร็วที่สุด
กลับตัวเลยนะฮะกลับ
ปรับตัวแล้วพยายามสะสมความดีสร้างความดี
ครับ
อาจจะรอดได้
ครับอาจารย์